ประพฤติดีมีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาสังคม วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านวิชาชีพที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม นำเทคโนโลยีสู่ความเป็นเลิศ และสร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง จัดการเรียนรู้ด้านวิชาชีพ ทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ทั้งภาคปกติและภาคสมทบ และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและท้องถิ่น วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ได้มีการจัดกิจกรรมมากมาย เป็นการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถให้แก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้และการปฏิบัติงาน ทั้งเป็นการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด แล้วด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง โดยฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา งานกิจกรรม และองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับหน่วย จึงได้เตรียมความพร้อมรับการประเมิน องค์การวิชาชีพระดับหน่วยมาตรฐานดีเด่น ระดับกลุ่มจังหวัดอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม อย่างเต็มรูปแบบและเต็มประสิทธิภาพ ตามแผนงานพัฒนาที่กำหนดไว้ หมวดที่ หนึ่ง การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข หนึ่งจุดหนึ่ง แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม เช่น
โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการอาชีวะร่วมด้วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และโครงการเสริมสร้างประชาธิปไตย
หนึ่งจุดสอง แผนการเสริมสร้างสุขภาพ กีฬาและนันทนาการ เช่น
โครงการรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก โครงการประกวดร้องเพลงไทยและเพลงสากล และโครงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หนึ่งจุดสาม แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เช่น
โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการเข้าวัดฟังธรรมวันมาฆบูชา และโครงการคนพันอาจิตอาสาพัฒนาวัด
หนึ่งจุดสี่ แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม เช่น
โครงการทำบุญครบรอบ สิบสี่ ปี วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง โครงการส่งเสริมสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และโครงการวันเข้าพรรษา
หนึ่งจุดห้า แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น
โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการวันสิ่งแวดล้อมโลก และโครงการเสริมสร้างแหล่งเรียนรู้เคียงคู่ธรรมชาติ
หมวดที่สอง การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งและมีความสุข สองจุดหนึ่ง แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น
โครงการชมรมไฟฟ้าร่วมด้วยช่วยชุมชน โครงการอาชีวะบริการ และโครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับหน่วย
สองจุดสอง แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เช่น
โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการประกวดการแต่งกายนานาชาติ และโครงการนิทรรศการภาพวาด
สองจุดสาม แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เช่น
โครงการวันสุนทรภู่ โครงการสานรักสร้างอาชีพครอบครัวเข้มแข็ง และโครงการโทษภัยยาเสพติดและการทะเลาะวิวาท
สองจุดสี่ แผนพัฒนาความรู้และความสามารถทางด้านวิชาการ เช่น
โครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ โครงการแข่งขันทักษะเกมต่อศัพท์ภาษาอังกฤษ และโครงการแข่งขันหุ่นยนต์สี่ขาหกขาเดินเร็ว
สองจุดห้า แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล เช่น
โครงการวันคริสต์มาส โครงการแข่งขันเล่านิทานภาษาต่างประเทศ และโครงการอบรมมัคคุเทศก์น้อย
บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะนำเสนอผลงาน
ในรอบปีภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ในเชิงประจักษ์เพื่อยืนยันคุณภาพและก้าวไปสู่ตัวแทนระดับกลุ่มจังหวัดในเวทีการประชุมทางวิชาการ องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคและระดับชาติต่อไป